อ่าตรงนี้นะครับเป็นหัวข้อที่สี่นะครับเกี่ยวกับการหารากที่สองของนิพจน์นะที่อยู่ในรูป m บวกลบสอง root n นะอ่าหน้าตาอาจจะดูยาก สไลด์เนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะแต่เดี๋ยวพอทำไปสักประมาณ สองสาม สไลด์จะดูง่ายขึ้นนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอย่างแรกกำหนดให้ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ b มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือห้ามติดลบอะแล้วก็ a เนี่ยต้องมากกว่า b นะ a มากกว่า b นะครับแล้วก็ mn เป็นจำนวนจริง โดยที่ m นะครับเกิดจากการที่ a กับ b บวกกัน n เกิดจากการที่ a กับ b คูณกัน นะครับรากที่สองของ m บวกลบสอง root n เนี่ยนะครับจะได้หน้าตามาแบบนี้ <laughs> บวกลบ root a บวกลบ root b ใช่ไหมแค่ตรงนี้นี่ก็ปวดหัวปิดคลิปแล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดรากที่เป็นบวกนะครับตรงนี้คือรากที่เป็นบวกคือมันไม่มีลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบเนี่ย เห็นไหมก็เอาตรงนี้มาได้เลย จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีลบข้างหน้าเหมือนข้างบนแล้ว แต่ถ้าเกิดพูดว่ารากที่สองต้องมีกี่คำตอบครับสองคำตอบเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นรากที่เป็นบวกเนี่ยขอแค่คำตอบที่เป็นบวกเท่านั้น เขาก็เลยบอกว่าให้ a เนี่ยมากกว่า b เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเจอในกรณีที่มันลบกันเนี่ยเห็นปะคำตอบจะยังออกมาเป็นบวกอยู่เพราะว่า a อ่ะมันมากกว่า b ครับ อันนี้คือความหมายทั่วไปเนาะทีนี้ถ้าเกิดให้ครูพูดง่ายๆก็คืออะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอก ยังไงครับอะไรคูณกันได้ข้างในหมายถึงในรูทครับ ตรงนี้นะไอ้ n ตรงนี้เนี่ยจำได้ใช่ไหมมันคือ a คูณ b นี่คืออะไรคูณกันได้ข้างใน และในขณะเดียวกันครับมันต้องบวกกันแล้วยังได้ข้างนอกด้วยได้ข้างนอกก็คือ m m อันเนี้ยมันคือ a บวก b เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีตัวเลขมาให้อย่างเช่นนะ root ของ สี่บวกลบสอง root สามอย่างเงี้ย ข้อนี้ง่ายเลยอะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ครับ อ่าก็ต้องเป็นสามกับหนึ่งใช่ไหมคูณกันได้สามแล้วสามบวกหนึ่งบวกกันได้สี่ไหมได้ถ้าได้ออกมาอย่างเงี้ยคำตอบของเราจะได้ออกมาเป็น root สามบวกลบ root หนึ่งซึ่งจริงๆตรงนี้ครับเวลาโจทย์ที่ให้มาเนี่ยจะเขาเขาจะเลือกอยู่แล้วว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าไอ้ที่มาที่ไปมายังไงนะครับลองดูแบบนี้ครับสมมุติครูกั๊กเขียนว่า root a บวกลบ root b ทั้งหมดกำลังสองนะ อันนี้มันก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ใช่ปะ เพราะนั้นหน้ากำลังสองนี่ ก็คือ root a เนี่ยถูกยกกำลังสอง ก็หายไปใช่ไหมเหลือแค่ a บวกลบสองหน้าหลังเพราะฉะนั้นสองคูณ root a คูณ root b เพราะว่าหน้าคือ root a หลังคือ root b แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองหลังกำลังสองเนี่ยคือ root b กำลังสองซึ่งพอกำลังสองแล้วก็เหลือแค่ b เท่านั้น เพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้ครับครูกั๊กก็จับเอา a กับ b เนี่ยมาบวกกันใส่ไว้ข้างหน้าแบบนี้ใส่วงเล็บไว้นะ ส่วนตัวหลังครับก็เป็นบวกลบ สองใช่ไหมทีนี้มันเป็น root เดียวกันเนี่ยก็รวมกันได้เนาะเป็น root ab เนี่ยครับ มันคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอก เพียงแต่เราเปลี่ยน เอ บี ตรงนี้ให้อยู่ในรูปของ m แล้วก็ เอ บี ที่คูณกันอยู่ในรูปของ n เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็น m บวกลบสอง root n เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีตัวเลขอยู่ตรงนี้เหมือนที่ครูทำเมื่อกี้นะครับ ก็คือสี่ แล้วก็ n เป็นสามเนี่ยก็สามารถแยกมาเป็นแบบนี้ได้ โอเค อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ให้พูดว่า อะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอก ในนี้คือใน root เนาะอะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอก สามารถเขียนอยู่ในรูป root บวกลบกับ root อย่างนี้ได้เลย อ่ะ ทีนี้นะครับ ย้ำนะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้ว m บวกลบสอง root n เนี่ยมันมีค่านะครับเท่ากับ ไอ้อันเนี้ยที่มันยกกำลังสองเนาะเพียงแต่จัดรูปร่างหน้าตามันใหม่เฉยๆนะครับหรือถ้าเอาให้ถูกที่สุดก็คือจริงๆแล้ว m เนี่ยมันเทียบได้กับใครครับ a บวก b แล้วก็ n เนี่ยเราให้มันเป็น a คูณ b นั่นเอง อะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอกนะครับตรงนี้ต้องเป็นเลขสองเสมอนะดูกัน เอาข้อแรกก่อนรากที่สองนะครับครูจะช่วยเราสองข้อนะแล้วเดี๋ยวอีกสองข้อทำเองนะครับ รากที่สองแปลว่าต้องมีสองคำตอบนะถ้าย้อนกลับมานี่เห็นปะจะมีคำตอบที่เป็นบวกกับลบ ดังนั้นคิดออกมาให้เสร็จแล้วค่อยติดบวกลบนะครับ อ่ะไปดูกัน อะไรคูณกันได้เท่าไหร่ครับคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ นะครับอะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ครับก็เมื่อกี้ที่ครูยกไว้ก็คือสามบวกหนึ่งใช่ไหม อ่าแล้วก็บวกลบ ไม่ใช่บวกลบนะบวกอย่างเดียวสองรูทสามคูณหนึ่งนี่ไงอะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอก ตรงนี้เป็นสองเสมอ ฉะนั้นก็ได้หน้าตาแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าครูกั๊กเขียนใหม่ นะครับ ตรงที่เคยเป็น a ของครูเนี่ยตรงนี้เป็น a ตรงนี้เป็น b ใช่ไหมก็จะกลายออกมาเป็น root สามบวกกับ root หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ใช่ปะเพราะฉะนั้นรากที่สองครับเหมือนเอาอันนี้ออกอะแล้วก็เติมบวกลบให้กับมันข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบวกลบ root สาม แล้วก็ บวกหนึ่งนะครับที่ครูกั๊กเขียน root หนึ่งเพราะว่า root หนึ่งถอดมาได้หนึ่งนั่นเอง ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับอะไรคูณกันได้ข้างในบวกกันได้ข้างนอกนี่ไงสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งแล้วก็เอาเลขเนี้ยไปใส่ root ใส่ root แล้วก็กำลังสองนะครับนี่คือการเปลี่ยนรูปของมัน แต่สังเกตครับโจทย์บอกว่าต้องการรากที่สองคำตอบก็เลยต้องเป็นบวกลบทั้งคู่ นะคล้ายๆกับครูถามว่าอะไรกำลังสองแล้วได้สี่คำตอบของเราก็ต้อง x ของเราเนี่ยก็ต้องออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สองกับลบเท่าไหร่ครับลบสองนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้คำตอบของเราเนี่ยที่อยู่ใต้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องออกมาเป็นบวกกับเป็นลบได้ด้วยนะครับ อืม ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ให้หานี้ด้วยรากที่เป็นบวกเท่านั้นครูก็แค่เอาตรงนี้ครับ ไปตอบ ก็เป็นรูทสามบวกหนึ่งจบ อ่ะ อาจจะยังงงอยู่ไปข้อที่สองต่อนะครับ รากที่สองของอันนี้ครับ สิบ ลบสอง รูทยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมก็มาดูครับอะไรคูณกันได้ข้างใน บวกกันได้ข้างนอกเมื่อตรงนี้เป็นสองแล้วใช่ไหม อันนั้นอะไรคูณกันได้ยี่สิบเอ็ดบวกกันได้สิบครับลองทดนี้เจ็ด สามใช่ปะเพราะนั้นเจ็ด สามโอเคบวกกันได้สิบเพราะงั้นใช้ได้เพราะนั้นสิบตรงนั้นก็เขียนใหม่เป็นเจ็ดบวกสาม ส่วนตรงนี้ก็เขียนเป็นรูทของเจ็ดคูณกับสามนะครับ โอเคแล้วไงต่อถ้าเทียบกันแล้วครับในวงเล็บนี้ก็ต้องออกมาเป็นรูทอะไรครับ เป็นรูทเจ็ดบวกเออลบใช่ไหมครับตรงกลางเป็นลบเนาะลบกับรูทสามทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ เรียบร้อยฮะเพราะนั้นรากที่สอง เปลี่ยนกำลังสองใช่ไหมตรงนี้เปลี่ยนเป็นบวกลบนะครับแล้วก็รูทเจ็ดลบรูทสาม จบครับ ส่วนรากที่เป็นบวกตอบแค่ในวงเล็บเท่านั้นก็คือรูทเจ็ดลบรูทสาม ผ่าน ลองกด pause แล้วทดลองทำเองข้อสาม สี่นะครับเดี๋ยวครูค้างหน้านี้เอาไว้นะลองทำดูในชีตได้เลยครับ โอเคมาเฉลยกันอันนี้ อะไรคูณกันได้ยี่สิบสี่บวกกันได้สิบเอ็ดครับ บางคนบอกว่าสิบสองกับสองได้ไหมคูณกันได้ยี่สิบสี่จริงครับแต่บวกกันไม่ได้สิบเอ็ดครับต้องเป็นเลขอื่นครับเปลี่ยนเป็นแปด สามครับถูกต้องแปด สาม ยี่สิบสี่เพราะนั้นจะเป็นแปดบวกสาม แล้วก็แปดคูณสามแบบนี้นะครับเพราะนั้นจะได้ออกมาเป็นรูทแปดบวกกับรูทสามใช่ไหมปรากฏว่ารูทแปดเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสองคูณสองคูณสองถอดออกดึงสองออกมาได้ใช่ปะก็เลยกลายเป็น สองรูทสองแบบนี้ครับ แล้วก็รากที่เป็นบวกเนาะก็เอาแค่ในวงเล็บมาตอบนะครับ ลั่นลั่น ทีนี้ไปดูข้อที่สี่นะครับรากที่สองของก้อนนี้อะไรคูณกันได้แปดสิบบวกกันได้ยี่สิบสี่ครับ บางคนก็บอกว่าเป็นแปดคูณกับสิบใช่ไหมไม่ได้เนาะต้องเป็นเลขอื่นนะครับ เออเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร อ่าก็คือยี่สิบกับเท่าไหร่ครับกับสี่นะคูณกันได้แปดสิบแล้วบวกกันได้ยี่สิบสี่นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นยี่สิบบวกสี่เนาะแล้วก็ยี่สิบคูณสี่แบบนี้ เพราะนั้นคำตอบที่ได้ครับก็จะได้ออกมาเป็นรูทยี่สิบลบรูทสี่ เผอิญรูทยี่สิบครับยังถอดได้อีกหน่อยใช่ปะมันคือสองคูณสองคูณห้าครูก็เลยดึงสองออกได้ออกมาเป็นสองรูทห้า นะครับส่วนรูทสี่เนี่ยได้ออกมาเป็นสอง ก็เลยได้ออกมาเป็น สองรูทห้านะครับแล้วก็ลบสอง จบครับ ส่วนรากที่เป็นบวกก็ สองรูทห้านะครับลบสอง โอเค ไปต่อฮะ กิจกรรมที่ สี่จุดสอง นะครับ อันนี้ก็ยังง่ายอยู่ เหรอ <laughs> จะทำได้ครับ ต้องทำตรงนี้ให้เป็น สอง ก่อนใช่ไหม ใครอยากท้าทายนะครับ ลองทำด้วยตัวเองก่อน แต่ถ้ายังไม่ไหวครูช่วยก่อนนะครับ ตรงแปดตรงนี้เนี่ยจริงๆมันคือ สองคูณสองคูณสอง ใช่ปะ ครับ ถ้าเราต้องการให้ตรงนี้เหลือแค่สองเนี่ย ครูต้องเอาสอง สองตัวเนี่ยยัดกลับเข้าไป แต่ถ้ายัดกลับเข้าไปในรูทเนี่ย มันต้องทวีเป็นสองเท่า เพราะฉะนั้นจริงๆสองตัวนี้เนี่ย สองคูณสองได้สี่ก่อน สี่ยัดกลับเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็นสี่กำลังสองใช่ปะ เพื่อจะได้ถอดรูทออกมาได้ เพราะฉะนั้นสี่กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็นสิบหก นะครับ สิบหกคูณห้า คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นแปดสิบ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น สิบแปดบวกสอง รูทแปดสิบ นั่นเองครับ นี่นะ ค่าตรงนี้จริงๆเท่ากันนะครับ แต่เราเปลี่ยนรูปมัน เพราะว่าเราจะทำแบบเมื่อสักครู่นี้ได้เนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นสองก่อน ใช่ปะ ทีนี้ก็คิดได้แล้วครับ อะไรคูณกันได้แปดสิบนะครับ บวกกันได้สิบแปดครับ ก็ต้องเป็นแปดกับสิบ หรือว่าสิบกับแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าถอดรูทออกมาครับ สิบเนี่ยมันถอดไม่ได้ติดไว้ ส่วนแปดเมื่อกี้ถอดไปจากข้อเมื่อกี้เนี่ยคือสองรูทสอง อืม ก็เลยได้แบบนี้ โจทย์บอกว่าจงหารากที่สอง แสดงว่าต้องตอบทั้งตัวที่เป็นบวกและเป็นลบ ก็เลยได้ออกมาเป็นบวกลบรูทสิบบวกสองรูทสองนั่นเองครับ ทำคล้ายกันกับข้อที่สอง ไม่ใช่ ทำคล้ายกันกับข้อที่หนึ่ง แต่ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขายัดเข้ารอบนี้ต้องดึงออกมาก่อนครับ ถ้าจะดึงออกมาให้กลายเป็นสองเนี่ย แสดงว่าเราต้องในเนี้ยมันจะต้องแบบเป็นสี่คูณกับอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ เพราะฉะนั้นเก้าสิบหกครับ ก็เอาเก้าสิบหกเนี่ยหารด้วยสี่เลย สี่ สอง แปด ใช่ปะครับ หนึ่ง หก สี่ สี่ สิบหก แสดงว่าในรูทเนี่ยเหลือยี่สิบสี่ คำตอบก็เลยมาเป็นสิบลบสองรูทยี่สิบสี่แบบนี้ อ่า จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ อะไรคูณกันได้ยี่สิบสี่บวกกันได้สิบครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ้าวได้ อ่า เพราะฉะนั้นก็ใช้หกกับสี่ได้เลย นะครับ อย่าลืมเลขมากเขียนข้างหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ รูทหกนะครับ แล้วก็สี่เนี่ยมันถอดได้ใช่ไหม มันก็เลยเหลือแค่เท่าไหร่ครับ เหลือแค่สองแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นรากที่สองนะ เปลี่ยนตรงนี้กำลังสองเป็นบวกลบใช่ไหมครับ พอตอบได้สองคำตอบก็จะเป็นรูทหกลบกับสองนั่นเอง อย่าลืมเติมบวกลบด้วยนะ โอเค ผ่านไปครับ ข้อที่สามครับ ยังยากอยู่เนาะ <laughs> ต้องการสองข้างหน้าใช่ปะ มันต้องมีสองตรงนี้ แต่เผอิญมียังครับ ยังไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ครับ คือทำแบบนี้ครับ เราจะโกงครับ โดยการเติมสองเข้าไป แต่เวลาเติมสองเนี่ย ให้เติมสองส่วนสองก่อน ทำไมถึงต้องเติมสองส่วนสองครับ เพราะว่าตรงนี้ตัดกันเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งใช่ไหม คำตอบมันจะยังเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นถ้าเติมอะไรเข้ามาเนี่ย อย่าลืมดูดีๆนะว่าเราไม่ได้เติมให้มันเกินนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครูต้องการให้สองอยู่หน้าวงเล็บ ครูจะคงสองอันนี้ไว้ นะ ส่วนตัวสองที่อยู่ข้างล่างครับ จับยัดเข้าไปในรูทครับ เช่นเดิมเนาะ มันก็จะกำลังสองจากสองก็จะกลายเป็นสี่แบบนี้ อ่า จากสองตัวนี้นะครับ กลายมาเป็นสี่ตัวนี้นะ โอเค เรามี สอง อยู่ข้างหน้าแล้ว ข้อนี้ยากนิดนึงนะครับ เรารู้ว่าข้างในเนี่ยเกิดจากการคูณกันของ a กับ b ครูติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วน สี่ ข้างนอกเนี่ยเกิดจากการทำอะไรครับ บวกกันครูติดไว้เป็นสมการที่สอง ทีนี้ต้องหาค่า a กับ b ครับ ครูก็เลยทำแบบนี้ครับ เอา b เอาเอา a ครับ เอา a ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ จากที่เป็นบวกก็เป็นลบ แล้ว b อยู่กับที่ ติดไว้เป็นสมการที่สามนะครับ ทีนี้เห็นปะว่าสมการที่สามเนี่ยเรามี b แล้วตัวเดียว ครูสามารถเอา b อันเนี้ยแทนเข้าไปในนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เคยเป็น b ครูเปลี่ยนเป็น สี่ลบ a ได้ ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ ดูนะ แทนในสมการที่หนึ่งเนาะ สิบห้าส่วนสี่ก็เปลี่ยนเป็น a คูณกับ สี่ลบ a แบบนี้ อ่า จากที่เคยเป็น b ในสมการที่หนึ่งเนี่ย เปลี่ยนเป็น สี่ลบ a ได้ แล้วไงต่อ ครูกั๊กก็คูณสี่ไปแบบนี้นะครับ ก็เป็น สิบห้า เท่ากับ สี่คูณ a แปะติดไว้ แล้วจากตรงนี้ครับ ครูกั๊กกระจายเข้าไปได้ใช่ไหม สี่ เอ คูณกับ สี่ ก็เป็น สิบหก เอ นะครับ สี่ เอ คูณกับ a ที่ติดลบอยู่ก็จะเป็นลบ สี่ เอ กำลังสอง จากนั้นเอาไปไว้ข้างเดียวกันให้หมดครับ ลบ สี่ เอ กำลังสองก็มาเป็นบวก สี่ เอ กำลังสอง ส่วนอันนี้ก็เป็นลบ สิบหก เอ นะครับ สิบห้า อยู่ฝั่งเดิมเนาะ ก็ยังเป็นบวกอยู่ ทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ จากตรงนี้นะครับ นะ เรามองว่าข้างในคูณกัน ใช่ไหม ส่วนนี้เกิดจากการบวกกัน แล้วเราก็แก้สมการนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ทีนี้ก็แยกตัวประกอบครับ สี่ เอ กำลังสองเนี่ย เราแยกเป็น สอง เอ กับ สอง เอ เนาะ คูณกันได้ สี่ เอ กำลังสอง ส่วน สิบห้า เนี่ยเป็นลบสามกับลบห้าเนาะ เพราะว่าตรงกลางเป็นลบ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นลบแน่ๆ ทั้งคู่นะ ครูก็จับคู่เลย ลบ เอ่อ สอง เอ คูณกับลบสามนะครับ ได้ลบ หก เอ สอง เอ คูณกับลบห้าเนี่ยได้ลบ สิบ เอ บวกกันมันต้องได้ตรงกลางครับ ลบหก บวกลบสิบ บวกเจอลบได้ลบ เพราะฉะนั้นลบหก ลบสิบ ก็ยังได้ลบสิบหก แสดงว่าคู่ที่จับคูณเนี่ยใช้ได้ ก็เป็นสองวงเล็บเนาะ ก็จะได้มาเป็นนี่นะครับ ยิ้มใหญ่ ยิ้มน้อยใช่ไหม สอง เอ ตัวนี้ไปจับกับลบสาม นี่ ลบสาม ครูก็เลยมาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วน สอง เอ ตัวหนึ่งจับกับลบเท่าไหร่ครับ ลบห้า ก็ใส่ไว้ จบฮะ ก็ไปหาค่า a กัน เพราะฉะนั้นจับ สอง เอ ลบห้า นะครับ ไปเท่ากับศูนย์ ก็จะได้มาว่าอีกอันนึงเนาะ สอง เอ ลบสาม เท่ากับศูนย์ นั้นจากตรงนี้ครับ ลบห้า ก็ย้ายไปเป็นบวก ก็เป็นบวกห้านะครับ แล้วก็ สอง คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร ก็จะเป็น a เท่ากับ ห้า ส่วนสอง อ่ะ จะหาค่า b ครับ <laughs> เอาไปแทนค่าเลยครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ห้า ส่วนสอง เนาะ หรือแทนในสมการที่หนึ่งก็ได้ จะได้ง่ายหน่อย ห้า ส่วนสอง ตรงนี้ตัดกันนะครับ เหลือ สอง ห้า กับ สิบห้า ตัดกันเหลือ สาม ก็เลยได้เป็น สาม ส่วนสอง แบบนี้ ทำเช่นเดียวกันกับข้างล่างนะครับ เราจะได้ a ออกมาเป็นสามส่วนสอง ซึ่งพอครูเอาสามส่วนสองเข้าไปแทน นะครับสามส่วนสอง ตัดเหลือสอง ตรงนี้ตัดเหลือห้า ก็ยังเป็นห้าส่วนสองอยู่ดี ทีนี้ a ต้องมากกว่า b ใช่ปะเพราะนั้นเราก็เลยเลือกกรณีข้างบน ลองดูดิ คูณกันยังได้สิบห้าส่วนสี่ไหมครับ ได้ บวกกันนะได้แปดส่วนสอง ซึ่งตัดกันก็ได้สี่ ก็ได้อีก เพราะนั้นคำตอบของเราก็เลยได้ออกมาเป็น รูทห้าส่วนสองนะครับ บวกกับรูทสามส่วนสองครับ ไปต่อนะ ข้อนี้ครับ ข้อที่สี่ โอ้โห อันนี้ทำไงเนี่ย ก็ ถอดรูทก่อน สามสิบสองเนี่ยมันมีสองอยู่ห้าตัว แสดงว่าครูสามารถดึงสองออกมาได้กี่คู่ครับ นี่สองคู่ใช่ไหม คู่อันนี้มาสองอันนี้ก็สอง สองคูณสองได้สี่ แสดงว่ามันเปลี่ยนเป็นสี่รูทสองนั่นเองครับ นี่สี่รูทสอง ส่วนอันนี้นะครับหกคูณสี่ สี่เนี่ยถอดออกมาได้ ก็กลายเป็นสองรูทหก ครับ ทีนี้สังเกตครับ จริงๆรูทหกเนี่ย จริงๆมันคือสองคูณกับสามใช่ปะแสดงว่ามันมีรูทสองเนี่ยเป็นตัวร่วมอยู่ ครูเลยดึงรูทสองออกครับ ฉะนั้นตัวหน้าพอดึงรูทสองออกก็เลยเหลือแค่สี่ ตัวหลังก็เหลือสองกับรูทสามนะครับ อ่า จากตรงนี้ลองแบ่งแยกเป็นแบบนี้ครับ เป็นรากที่สองของรากที่สองนะครับ ติดไว้ รูทสองสุดรูทสองรูทสอง พูดไงดีเนี่ย เอ่ออ่ะเอาเป็นว่ามันติดรูททั้งคู่นะ รากที่สอง ที่เป็นบวกนะครับ ของรากที่สองที่เป็นบวก ของสองนะครับ เยอะเหลือเกินครับ กับวงเล็บหลังครับ อันนี้คิดเหมือนเดิมได้แล้ว อะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ครับ อ่า ก็คือสามกับหนึ่งใช่ปะเราก็เปลี่ยนเป็นรูทสามลบรูทหนึ่งเลยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนรูทหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งเฉยๆก็ได้ครับ ถือว่าข้อนี้เป็นอันจบฮะ อีกสองข้อสุดท้ายครับสู้ๆครับ ข้อนี้นะครับดูยากมากนะครับ เอ่อตรงนี้เป็นสองอย่าไปซีเรียสไปดูครับก้อนนี้เนี่ยมันคือเกิดจากการที่ a กับ b คูณกันใช่ปะ ส่วนก้อนหน้าครับเกิดจากการที่มันบวกกัน แต่เราไม่รู้ว่าใครบวกกันแล้วได้เท่านี้ แต่เรารู้ว่าใครคูณกันแล้วได้เท่านี้แน่นอนจากการแยกตัวประกอบครับมาลองดู อันนี้แยกเป็น สองเอ็กซ์ กับ x ส่วนข้างหลังนะครับกูแยกเป็นสองกับลบหนึ่งนะฮะ ได้ไงต่อก็ครูจับคู่เลย สองเอ็กซ์ คูณสองเนี่ยเป็น สี่เอ็กซ์ x คูณลบหนึ่งเนี่ยก็ได้ลบ x ใช่ปะนั้นบวกกันเนี่ยมันได้ สามเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นรอด ก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้ครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ก็จะเป็น สองเอ็กซ์ กับ x ใช่ปะ สองเอ็กซ์ จับคู่กับสองนี่ครูก็มาใส่ไว้ตรงนี้ x จับคู่กับลบหนึ่งก็ใส่ไว้ตรงยิ้มน้อย อ่ะลองดูดิคู่นี้เนี่ยบวกกันยังได้เท่านี้อยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งบวก x บวกสองนะครับ สองเอ็กซ์ บวก x กลายเป็น สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งบวกสองได้บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ออกมาก็คือเป็นรูทของ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งบวกกับ รูทของ x บวกสองตอบแค่นี้เลยครับ โจทย์เขาบอกว่า x มากกว่าหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้เนี่ยถ้าครูใส่หนึ่งส่วนสองเข้าไป สมมตินะ ใส่ให้มันเท่ากันเลย ตัดกันเนี่ยได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์นะครับ แต่ตรงนี้มากกว่าแสดงว่ายังไงคำตอบในในรูทเนี้ยยังไงก็เป็นบวกแน่นอน นะส่วนตรงนี้ถ้าเป็นหนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งส่วน เท่าไหร่ดีที่มากกว่านั้น เอาเป็นสองส่วนสามแล้วกัน นะครับ ก็บวกเข้าไปได้เรื่อยๆ แสดงว่าคำตอบข้อนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ติดแค่นี้พอไม่ต้องทำต่อ ข้อสุดท้ายครับ สี่จุดสี่ ข้อนี้ดูน่าจะยากสุดใช่ไหม แต่จริงง่ายนะครับ <laughs> ลองดู อันแรกครับ รูทสิบเจ็ด ทำอะไรไม่ได้ติดไว้ อันนี้ ก็ติดไว้นะครับ รูทสาม รูทห้าก็ติดไว้อะทำอะไรบ้างเนี่ย <laughs> รูทสิบสองถอดได้ใช่ปะมันคือสี่คูณกับสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นสองรูทสามนั่นเองครับ แล้วไงต่อ ส่วนตรงนี้อ่ามันเป็นสองอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะไรคูณกันได้สี่สิบห้าบวกกันได้สิบสี่ครับ ก็เป็นเก้ากับเท่าไหร่เก้า ห้า สี่สิบห้าใช่ปะก็เลยเป็นรูทเก้านะครับ บวกกับรูทห้า อ่ะจากตรงนี้ครับ สิบเจ็ดเนี่ยยังทำอะไรใครไม่ได้นะ ติดไว้ก่อน นะครับ ส่วนอันนี้อ่า บวกกันได้ใช่ไหมเขาเป็นรูทสามเหมือนกัน ก็เป็นลบสิบรูทสามนะครับ แล้วก็ลบรูทห้ากับบวกรูทห้าหายไป แล้วก็รูทเก้าครับ รูทเก้าตรงนี้มีค่าเป็นสามนั้นสิบเจ็ดบวกสามก็เลยเป็นยี่สิบ นะครับ ส่วนตรงนี้อ่าทำไมตรงนี้ครูกั๊กใช้สองนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะต้องถอดมันออก ตรงนี้สิบเนี่ย มันคือสองคูณห้าครูต้องเอาห้ายัดกลับเข้าไป ห้า ห้ากลายเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามก็เลยเป็นเจ็ดสิบห้าแบบนี้ ข้างหน้าเป็นสองแล้ว ถอดรูทได้ครับ อะไรคูณกันได้เจ็ดสิบห้าบวกกันได้ยี่สิบครับ ก็คือ สิบห้ากับ ห้านั่นเองนะสิบห้าคูณห้าเนี่ยได้เจ็ดสิบห้านะครับ บวกกันได้ยี่สิบนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบแบบนี้ได้เลย จบจ้า